สวัสดีครับน้องๆ Dek หกเก้า ทุกๆคนนะครับ วันนี้พี่พิเศษมากๆ หลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของพี่กัปตันเนาะว่าเฮ้ยอยากรู้อยากรู้กับเรื่องราวของ TCAS โดยละเอียดเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่แนะแนวจะพาน้องๆเนี่ยไปดูกันหน่อยครับว่าหลังจากที่มีการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด แล้วเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แล้วก็ทำลายชีวิตของน้องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยู่ม หก กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัยเป็นเด็กซิ่วคลิปนี้พลาดไม่ได้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับเดี๋ยวฝากน้องๆครับนิดนึงว่าช่วยกัน subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของเรานะครับแล้วก็รวมถึงกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับถ้าคุณชื่นชอบนะแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่คนไหนนะครับที่อยากจะแชร์ไปให้ลูกๆก็สามารถแชร์ไปได้นะครับก็ฝากด้วยครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับปีนี้เนี่ยหลังจากที่มีการแถลงข่าวไปแล้วนะครับของ TCAS หกเก้า เนี่ยนะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะพูดถึง key theme ปีนี้ก่อนนะครับ TCAS ในปีนี้เนี่ยมันคือ Opportunity for All นะครับมันคือการสร้างโอกาสสำหรับทุกคนครับซึ่งทปอ.เขามุ่งมั่นตั้งใจครับว่าจะลดความเหลื่อมล้ำเนาะเพื่อที่จะให้พื้นที่แก่นักเรียนในการเข้ามหาวิทยาลัยได้ทุกๆคนนะครับซึ่งมันตรงกับเจตนารมณ์ทางด้านการศึกษาจริงๆนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยระบบถูกออกแบบมาให้มันดูแบบยืดหยุ่นมากๆนะครับแล้วก็เน้นไปที่การลดความเหลื่อมล้ำนะครับให้กับน้องๆหลายอย่างนะครับแต่มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับน้องๆสำหรับในปีนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับ TCAS หกเก้า หลังจากที่มีการประกาศของทปอ.เกิดขึ้นแล้วนะครับน้องได้รู้แล้วว่ามันมีความเรื่องของความยืดหยุ่นเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นมันจะมีประมาณแปดเรื่องนะครับที่จะอัปเดตให้กับน้องๆในปีนี้กันนะครับเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัยครับจะมีการเข้าร่วมใน TCAS มากขึ้นครับปีนี้เนี่ยมีถึง แปดสิบสอง สถาบันนะครับที่จะเข้าร่วมดำเนินการต่างๆผ่านระบบ มาย ทีแคส ดอท คอม นะครับนอกจากนั้นนะครับมันก็จะมีเรื่องของการที่น้องๆเนี่ยจะเข้าไปสามารถใช้ระบบ TCAS Portfolio ครับเดิมทีเนี่ยจะมีหลายๆคนนะครับที่จะพยายามไปจ้างทำบ้างหรือว่าจะพยายามทำของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยนะครับทีนี้มันก็จะมีบางคนที่เข้าถึงเข้าไม่ถึงนะครับทางทปอ.ก็เลยคิดระบบนี้ขึ้นมาครับเรียกว่า TCAS Folio ครับจะให้น้องๆเนี่ยทำ Portfolio ผ่านระบบนะครับเพียงแค่น้องเข้าไปกรอกข้อมูลหรือว่าไปดึงข้อมูลมีสถาบันส่งข้อมูลเข้ามาให้น้องดึงข้อมูลเข้าไปใส่ไว้ใน Portfolio นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยเนาะหรือ ทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยสามารถไปดู portfolio ของน้องได้ หรือน้องสามารถที่จะส่งเป็นแค่ลิงก์ไปให้ทางมหาวิทยาลัยดูข้อมูลก็ได้นะครับ นี่ก็คือระบบ TCAS Portfolio คร่าวๆ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลง detail เรื่องของ TCAS Portfolio ให้นะครับ ต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของกำหนดการการคัดเลือกต่างๆเนาะน้องๆเนี่ยสามารถจะเริ่มลงทะเบียนนะครับผ่านระบบ My TCAS ซึ่งเน้นย้ำนะว่าทุกคนต้องลงนะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบการสมัครสอบ ระบบการบริหารจัดการสิทธิ์ต่างๆเนี่ยในระบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเด็ก หกสิบเก้าเนี่ยเน้นย้ำว่าต้องลงนะครับ ซึ่งจะเริ่มลงในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปนะ น้องๆก็เข้าไปลงซะให้เรียบร้อยนะครับกรอกข้อมูลให้ถูกต้องตรวจสอบตรวจทานข้อมูลของตัวเองให้ดีเนาะหลังจากนั้นครับก็จะเริ่มสอบแล้วครับ สนามสอบแรกที่น้องๆจะเจอนั่นก็คือสนามสอบ TGAT แล้วก็ TPAT สองถึงห้า ครับ จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ต่อมาครับ A-Level นะครับ จะจัดสอบนะครับในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ต่อมาครับพูดถึงเรื่องสอบก็ต้องมาพูดถึงเรื่องข่าวดีในการสอบนะครับปีนี้เนี่ยทางกระทรวงอวเนี่ยพิเศษมากๆนะครับ เขาสนับสนุนอีกหนึ่งปีครับ ให้กับน้องๆที่สอบ TGAT แล้วก็ TPAT นะครับ แล้วก็รวมถึงค่าสมัครยื่นนะครับในรอบ Admission ด้วย โดย TGAT TPAT สองถึงห้า เฉพาะ สองถึงห้า นะครับ จะสนับสนุนวิชาละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ แล้วก็ TPAT หนึ่ง นะ TPAT หนึ่ง เนี่ยคือความถนัดแพทย์นะครับ ผู้สมัครจะชำระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกประมาณ หกร้อยหกสิบ บาทครับ ส่วน A-Level เนี่ยค่าสมัครสอบยังคงเดิมนะ แล้วก็ในรอบ Admission ที่ทางอวให้ก็คือน้องๆจะเลือกอันดับได้ฟรีนะครับเจ็ดอันดับด้วยกัน ซึ่งเป็น เจ็ด อันดับแรกนะครับ ที่พี่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะ น้องๆไม่ต้องสำรองจ่ายก่อนนะครับ ทางทปอ add-on ให้กับน้องๆไปเลยนะ แล้วก็สำหรับน้องๆเด็กซิ่วบางคนที่บอกว่าเอ๊ะผมได้สิทธิ์หรือเปล่า ต้องบอกตรงนี้ว่าถ้าน้องเคยใช้สิทธิ์เมื่อปีที่แล้วแล้ว จะไม่สามารถกลับมาใช้สิทธิ์ในปีนี้ได้ ใครที่ยังไม่เคยใช้สิทธิพิเศษแบบนี้ของกระทรวงอวในปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ต่อมาเรื่องของการจัดสอบครับ ในปีนี้เนี่ยทางการจัดสอบเนี่ยรายวิชาที่เป็น TGAT แล้วก็ TPAT สองถึงห้า นะครับ จะเปิดรับสมัครสอบในวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ หก พฤศจิกายนเนาะ ข้อสอบเนี่ยจะจัดสอบทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ แบบภาษาไทยเนี่ยจะจัดสอบด้วยกระดาษเท่านั้นนะครับ แล้วก็แบบภาษาอังกฤษเนี่ยจะจัดสอบในระบบคอมพิวเตอร์ครับ โดยภาษาอังกฤษนี้จะเปิดให้น้องๆลองแค่เพียง สอง วิชานะครับ นั่นคือ TGAT แล้วก็ tpat สาม ทั้งนี้นะครับในการสอบที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะสอบพร้อมกันทั้งแบบกระดาษแล้วก็แบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีการทำเป็น first come นะครับ first service นะครับที่ใครมาก่อนได้ที่นั่งก่อนจนกว่าจะเต็มในแต่ละพื้นที่ในแต่ละสนามสอบนะครับ ในเรื่องของความแตกต่างนะครับ ระหว่างข้อสอบภาษาไทยเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดอีกทีหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในการแถลงข่าวต่อไปนะครับ ข้อสอบ A-Level เนี่ยจะจัดสอบรูปแบบกระดาษเท่านั้น แล้วก็การเลือกสนามสอบเนี่ยจะมีข้อมูลของสนามสอบเพิ่มเติมให้น้องๆด้วย เช่นใกล้สถานีไหนเป็นห้องสอบแบบติดแอร์หรือเปล่า จะมีการบอกน้องๆก่อน เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยสามารถวางแผนตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในการเผยเรื่องของการเผยแพร่ข้อสอบนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มมีการเผยแพร่ข้อสอบโดยการที่ให้น้องสามารถเอาข้อสอบกลับมาได้อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้จะมีการเผยแพร่ข้อสอบ A-Level ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือรุ่นพี่เราที่สอบไปเนี่ยพร้อมกับเฉลยนะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของสถิติการคัดเลือกต่างๆเนาะน้องๆสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ มาย ทีแคส ดอท คอม นะครับ ซึ่งฟรีเอาไปลองทำไปลองสอบกันได้นะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในการแถลงข่าวก็คือเรื่องของการประกาศวันสอบสำรองครับ ปกติเนี่ยมันจะมีปัญหาในหลาย ๆ ปีครับว่า เอ๊ะเราจะเหมือนแบบอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็จะมีปัญหาถึงขั้นแบบว่า เฮ้ย เราสอบไปแล้วแล้วเพื่อนมาสอบทีหลังอย่างเงี้ย เขาจะรู้ข้อสอบก่อนไหม ปีนี้นะครับทางทปอ.ก็เลยจัดเรื่องของวันสอบสำรอง แล้วก็ทำให้มันเป็นระบบไปเลยนะครับ ในกรณีที่อาจจะมีการเหตุฉุกเฉิน มีภัยพิบัตินะครับ หรือว่าน้องๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้น้องๆสามารถวางแผนของตัวเองได้ครับ โอเค แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่อาจจะไม่เกี่ยวกับ TCAS หกสิบเก้า นะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของน้อง TCAS เจ็ดสิบ ก็คือหลังจากที่มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ที่รวมกันเนี่ยเรียกว่าทปอเนี่ยนะครับ มีการทำจัดสอบขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิบเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยขึ้นค่าสอบเลย เด็ก เจ็ดสิบ ก็เลยจะเป็นผู้โชคดีกลุ่มแรกนะครับ ที่จะมีการขึ้นค่าสอบเกิดขึ้นนะครับ จะเป็นรายวิชา TGAT แล้วก็ tpat เนี่ยเนาะมันจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อวิชาครับ แล้วก็ A-Level นะครับจะขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทต่อวิชา ทั้งหมดนี้นะครับนั่นคือการอัปเดตการแถลงข่าวของ TCAS ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เนาะจากที่เกิดขึ้นของคลิปนี้นะครับนี่คลิปนี้นะครับ มันเกิดมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากรู้อยากรู้อยากรู้มาก เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าวันนี้จะบวกเรื่องของการช่วยน้องๆเนี่ยวางแผนแบบละเอียดเข้าไปเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเตรียมตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่จะมาวางแผนให้น้องแบบละเอียดกันเลยนะครับว่าในแต่ละขั้นตอนในแต่ละวิธีการเนี่ยน้องๆต้องทำอะไรยังไงบ้างโอเคเริ่มแรกนะครับเริ่มของการตั้งหลักแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้มันทะลุปรุโปร่งครับมันมีการอัปเดตยังไงบ้างเรื่องที่เรารู้เนี่ยเป็นเรื่องผิวเผินหรือเปล่านะครับยิ่งเรารู้จักเราจะยิ่งวาง strategy ได้ดียิ่งขึ้นนะครับก่อนจะเริ่มลุยเนี่ยน้องๆก็ต้องเข้าใจภาพใหญ่ของ TCAS หกสิบเก้า ก่อนครับให้ชัดเจนนะครับว่ามันมียังไงบ้างเราสามารถเข้ารอบไหนบ้างรอบไหนเหมาะกับเรารอบไหนไม่เหมาะกับเรานะครับเหมือนกับการวางแผนที่จะออกเดินทางครับวางแผนภาพที่ชัดเจนการเดินทางของน้องๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับน้องๆจะต้องไล่เรียงไปทีละรอบนะครับโดยเฉพาะรอบที่เปิดรับมากที่สุดในปีนี้นั่นคือรอบ TCAS รอบหนึ่งเนาะพี่อยากจะแนะนำเรื่องของ TCAS Folio ให้น้องรู้จักนะครับมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญในปีนี้นะครับสำหรับ TCAS Folio เนี่ยมันคือแพลตฟอร์มนะครับสำหรับการทำ Portfolio ให้น้องแบบดิจิทัลฟรีนะครับระบบนี้เนี่ยจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายจากเดิมที่น้องทำพอร์ตสวยๆแพงๆจะลดปัญหาการปลอมแปลงผลงานด้วยเนาะเพราะว่าข้อมูลบางส่วนเนี่ยเช่นผลการเรียนข้อมูลกิจกรรมจากหน่วยงานที่เข้าร่วมจะถูกส่งเข้าระบบโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้การพิจารณาของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันโปร่งใสมากขึ้นนะครับสิ่งที่น้องต้องทำก็คือเริ่มต้นนะครับรวบรวมผลงานตั้งแต่ตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเกียรติบัตรเอ่ยรางวัลการแข่งขันเอ่ยผลงานจิตอาสานะครับหรือว่าโครงการต่างๆนะฮะเก็บสะสมให้เป็นระบบนะครับแต่จริงๆเรื่องพวกนี้ควรทำตั้งแต่ม สี่ นะครับแต่ใครที่เริ่มเตรียมตัวมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้วางแผนรอบหนึ่งไว้เนี่ยก็ลองไปดูครับมันยังมีโครงการบางโครงการมันยังมีค่ายบางค่ายที่เข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของรอบหนึ่งได้มากยิ่งขึ้นก็พยายามในเทอมนี้นะครับเทอมแรกเนี่ยพยายามไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับต่อมานะครับลองมาทำความเข้าใจการสมัครสอบในแต่รอบดูครับปีนี้เหมือนเดิมครับก็คือมีสี่รอบครับรอบแรกก็คือรอบ portfolio เนี่ยมันจะเน้นที่ผลงานแล้วก็ความสามารถพิเศษครับถ้าใครมีผลงานเด่นก็ต้องโฟกัสรอบนี้แบบเต็มๆแต่เคล็ดลับพิเศษของรอบนี้มันคือคุณสมบัติบางคุณสมบัติเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ครับเช่นความสามารถพิเศษทางภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับน้องสามารถไปสอบ ไอ เอล ที โอเฟิล อ่า ซี ยู เทป ที ยู เก็ต อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถไปสอบเพิ่มเติมได้แล้วก็เอาไปใช้คะแนนครับบางคณะเนี่ยไม่ต้องการผลงานอะไรเลยครับแค่ต้องการคะแนนความสามารถพิเศษทางภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเคล็ดลับที่ถ้าน้องเข้าใจรอบนี้ได้ดีเนี่ยก็สามารถเตรียมตัวแล้วก็มีทริคในการเข้าได้ดียิ่งขึ้นเนาะต่อมารอบสองครับเป็นรอบโควต้าครับเป็นเขาเรียกว่าเด็กพื้นที่แล้วกันนะครับ เป็นการรับโควต้าพิเศษครับ เช่นนักเรียนในพื้นที่เนาะ เป็นโรงเรียนเครือข่ายของมหาวิทยาลัย หรือว่าเป็นความสามารถพิเศษอื่นๆ คล้ายๆกับรอบหนึ่งครับ แต่ว่ามันจะมีการที่น้องๆเนี่ยต้องโฟกัสนะครับพิเศษเรื่องของพื้นที่เข้าไปมากขึ้นนะ ยกตัวอย่างเช่น โครงการเรียนดีภาคกลางของสจรอะไรเงี้ยครับ ก็จะเอาโครงการที่พื้นที่รอบกรุงเทพและปริมณฑลเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมารอบสาม admission นะครับ รอบนี้เนี่ยเป็นรอบสำหรับคนส่วนใหญ่ครับ ใช้คะแนน TGAT TPAT A-Level นะครับ แล้วก็อาจจะมีบางวิชาบางคณะที่จะมีการสอบพิเศษเพิ่มเติม อันนี้น้องๆก็ต้องอ่านระเบียบการให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของการสอบเข้านะครับ เพราะว่ามันมีคนเป็นหมื่นๆแสนๆที่โฟกัสรอบนี้อยู่ด้วยนะครับ ต่อมาครับคือรอบ Direct Admission ครับ เป็นรอบสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะเลือกรับน้องนะครับ กระบวนการวิธีการหรือขั้นตอนระเบียบการต่างๆ มหาวิทยาลัยจะเป็นคนกำหนดเกณฑ์เองทั้งหมดนะครับ ปฏิทินปีนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ น้องๆก็สามารถไปตรวจสอบปฏิทินของตัวเองได้ว่าจะวางแผนชีวิตตัวเองยังไงนะครับ เรื่องที่สองที่พี่อยากให้น้องได้วางแผนไว้นั่นคือการตั้งเป้าแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงครับ เมื่อเราเข้าใจระบบแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจน แล้วก็เริ่มต้นนะครับในการลงมือทำตามแผนกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่อยากให้น้องโฟกัสนะครับ เลือกคณะเลือกมหาวิทยาลัยในฝันครับ list รายชื่อของคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการเข้าเนี่ย จากนั้นเข้าไปดูครับว่าระเบียบการในการรับสมัครเนี่ยของแต่ละรอบปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มีเกณฑ์มีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ต้องใช้ในแต่ละรอบนะครับ หลังจากนั้นก็วางแผนยื่นคะแนนครับ ดูซิว่าคณะที่เราจะเข้าเนี่ยใช้คะแนนอะไรบ้าง ต้องสอบวิชาอะไรบ้าง จากนั้นก็จัดลำดับความสำคัญของวิชาที่ต้องโฟกัสครับ ว่าวิชาไหนสำคัญ วิชาไหนที่เราอาจจะเก่ง เราอาจจะด้อยตรงไหน เพื่อที่เราจะได้วางแผนได้ถูก ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าน้องๆอยากเข้าคณะนิติศาสตร์นะครับ อาจจะต้องเน้นไปที่ TGAT นะครับ แล้วก็ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็จะมี A-Level นะครับ วิชาที่ต้องโฟกัสพวกคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็อังกฤษไทยสังคมอะไรประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้น้องเตรียมตัวแต่ละรอบเนี่ยให้พร้อมที่สุดครับสำหรับรอบหนึ่งนะครับ หรือรอบ portfolio เนี่ยนะ เริ่มทำ portfolio เนี่ยตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ลองเข้าไปทดลองใช้ไปดูตัวอย่าง แล้วก็ไปเรียนรู้วิธีการในการใช้ TCAS Portfolio ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ลองวางแผนผลงานโดดเด่นของตัวเองที่เกี่ยวกับสาขาที่สมัครนะครับ ไม่ต้องใส่มาทั้งหมดนะครับ ให้เน้นเฉพาะที่น้องคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยจริงๆ แล้วก็เป็นผลงานที่จะช่วยน้องๆเนี่ยในการที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่นในคณะสาขานี้ได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นก็พอครับ ต่อมาครับ อยากให้น้องลองฝึกเขียน เอส โอ พี ครับ หรือว่า Personal Statement การเขียนจดหมายแนะนำตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ มันต้องฝึกเขียนนะครับ มันเป็นการฝึกเขียนเพื่อเล่าเรื่องราวครับ ความฝันแล้วก็เหตุผลนะครับ ที่เราอยากเรียนในคณะนั้นๆเนี่ยจะทำยังไงให้เราเขียนแล้วเขารู้สึกว่าเราเนี่ยน่าสนใจกับคณะแล้วก็สาขาเขาจริงๆ ต่อมาครับนั่นคือใน TCAS รอบ สาม รอบ Admission ครับหัวใจสำคัญของทุกๆ ปีใน TCAS น้องๆเนี่ยต้องวางแผนอ่านหนังสืออย่างเป็นระบบนะครับทำตารางอ่านหนังสือของตัวเองครับกำหนดวิชาแล้วก็เนื้อหานะครับที่เราอ่านในแต่ละวันแล้วก็โฟกัสนะครับในข้อสอบที่ออกบ่อยลองทำโจทย์เก่าๆดูครับ ฝึกทำข้อสอบเก่าๆอย่างสม่ำเสมอนะครับทำทั้งแบบจับเวลาแล้วก็ทำทั้งแบบไม่จับเวลานะครับ ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่เราจะเห็นโครงสร้างของข้อสอบมากยิ่งขึ้นครับ บางอันเราก็จะรู้ว่าเอ้ข้อนี้มันถูกเพราะอะไรข้อนี้ผิดเพราะอะไรพี่เชื่อว่านะครับโครงสร้างข้อสอบแต่ละปีครับมันไม่ได้ต่างกันมากหรอกครับเขาก็เป็นการหยิบข้อสอบเดิมๆกลับมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าข้อนี้ถูกเพราะอะไรข้อนี้ผิดเพราะอะไรเนี่ยเวลามีการสลับโจทย์สลับ choice หรืออะไรเงี้ยเราจะได้เห็นภาพวิธีการออกข้อสอบได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในทุกๆ ครั้งนะครับให้ทบทวนตัวเองเสมอครับทำวันนี้ทำโจทย์วันนี้ทำได้กี่คะแนนนะทำโจทย์พรุ่งนี้ได้มากกว่าวันนี้ไหมแล้วทำเท่าไหร่เราถึงจะทำทันแล้วก็ทำถูกด้วยนะครับ ต่อมาครับเราควรจะต้องรู้เรื่องไทม์ไลน์ครับเพื่อที่จะมันมาบวกกับข้อที่แล้วในการวางแผนชีวิตของเราในปีนี้นะครับ ปีม หก เนี่ยมันมีหลายอย่างที่ต้องทำครับ ทั้งกิจกรรมในโรงเรียนทั้งเพื่อนด้วยนะมันเป็นปีสุดท้ายต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่น้องๆเนี่ยต้องวางแผนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เช็คไทม์ไลน์สำคัญให้แม่นยำนะเมื่อเรารู้ไทม์ไลน์ที่ถูกต้องนะครับ มันจะช่วยให้น้องๆเนี่ยไม่พลาดโอกาสสำคัญนะครับ แล้วก็พยายามจดมันไว้ครับ วางเป็น map ตอนนี้มีแอปหลายแอปที่มาช่วยน้องๆในเรื่องนี้นะครับ ก็ลองไปโหลดแล้วเอามาใช้ดูนะครับ ลองมาดูไทม์ไลน์ของตัวเองดูสิครับว่ามันมีอะไรบ้าง เช่น ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ตุลาถึงธันวาเนี่ยนะครับ น้องๆก็จะมีเรื่องของการลงทะเบียน MyTCAS นะครับ เริ่มสมัครสอบรอบ Portfolio นะครับ เดือนพฤศจิกาก็จะเริ่มมีการสมัครสอบ TGAT TPAT นะธันวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสอบ TGAT TPAT แล้วนะครับ ต่อมาช่วงต้นปี หกสิบเก้า นะครับ มกราคมกุมภาเนี่ยจะมีทั้งสมัครสอบ A-Level นะครับ ประกาศผลรอบ Portfolio มันก็จะมีเรื่องของการยืนยันสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงมีนาถึงพฤษภาก็จะเป็นการสอบ A-Level ประกาศผลสอบ A-Level นะครับ เริ่มมีการรับสมัครรอบโควต้ารอบ Admission แล้วก็มีการประกาศผลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยมันมีทั้งการยืนยันสิทธิ์การสละสิทธิ์ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องไทม์ไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สรุปง่ายๆนะครับการเตรียมตัว TCAS เนี่ยนะครับมันอาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแผนที่ชัดเจนเรามีการเดินตามแผนอย่างมีวินัยเนาะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราวางแผนแบบมี strategy รู้จุดแข็งรู้จุดอ่อนของตัวเองนะครับทุกอย่างที่น้องๆเตรียมไว้มันจะง่ายขึ้นครับและที่สำคัญนะครับพี่อยากฝากไว้สามเรื่องนะครับหนึ่งนะครับคือการบริหารเวลาให้ดีครับทำตารางอ่านหนังสือของตัวเองให้ชัดเจนกิจกรรมต่างๆของตัวเองวางให้มันชัดเจนครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่หลงทางฮะต่อมาคือดูแลสุขภาพครับทุกอย่างนะครับมันสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากน้องจะสอบจะพร้อมไปสอบพรุ่งนี้หรือเปล่าน้องจะอยู่ในวันนี้จะมีสุขภาพเพียงพอที่จะอ่านหนังสือหรือว่าเติมข้อมูลอะไรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอนะครับกินอาหารที่มันมีประโยชน์ครับแล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกายตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเจออะไรต่างๆมากมายที่เราไม่ได้คาดคิดที่จะเกิดขึ้นในปีนี้แล้วก็สุดท้ายครับอย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปทำทุกวันให้มันดีที่สุดตามแผนที่เราวางไว้เมื่อเราเห็นเป้าหมายที่มันชัดเจนครับแล้วเราเดินตามแผนที่เราวางไว้แล้วทำมันให้ดีที่สุดในทุกทุกวันพี่เชื่อว่าความพยายามนี้มันจะส่งผลให้น้องเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับสุดท้ายนะครับพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะครับที่มีความตั้งใจเนาะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ขอให้แผนการเตรียมตัวของน้องเนี่ยมันเป็นเข็มทิศครับที่จะนำทางน้องเนี่ยไปสู่คณะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่ฝันไว้ครับสู้ๆนะครับอย่าคิดว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องที่โอ้ยากไปง่ายไปครับมันอยู่ที่ว่าเราเริ่มลงมือทำหรือยังนะครับสุดท้ายนะครับไม่ว่ามันจะดีหรือจะไม่ดีนะครับเราเพียงแค่สู้ไปกับมันครับแล้วก็รับผิดชอบต่อความความฝันตัวเองครับเรามีความฝันได้หลายๆครั้งแต่ว่าเมื่อเรามีความฝันแล้วถ้าอยากไปถึงฝันก็แค่ลงมือทำในวันนี้แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายตามแผนที่ตัวเองวางไว้ให้ได้ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้นะครับพี่แนะแนวฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าใครรู้สึกว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์ไว้ครับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาไว้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม The Study ไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับยาวๆแบบนี้นะครับหรือว่าคลิปสั้นๆที่เราสรุปมาให้นะครับก็สามารถติดตาม The Study ไว้ได้ครับเจอกันคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากก็เจอกันครับสวัสดี